โอ้โห เด็กอะไรกินกระดูกหมู เอ้ยเขิน โอ้โห ร้อนไหมคะ เป่าก่อนยังไง เป่าก่อน
อืม
เก่ง เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรคะ หมู เก่งมากเลย เด็กว่า กินอุดมสมบูรณ์ย่ามาอยู่ อร่อยไหม ไหว ถ้าร้อนทำยังไงคะ เก่งเป่าก่อนเนาะ เป่ายาว งำ ใครทำให้ ใครทำให้
อยาก
เก่งย่าทำให้
เหนื่อยไหมคะลูก
อืม
เหนื่อยมากเลยเหรอลูก
อืม <laughs> ได้กดได้ไหม โอ้โห ชื่นใจยังเลย เพลงใคร เพลงใครเนี่ย
ป๊าป๊า
เก่ง
ฮัลโหล
ป๊าป๊า
<laughs> ไหน
ป๊าป๊านี้
อาบาทีนี้
เออ